สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้นะคะใหม่ก็จะมาสอนวิธีการนะคะกำจัดไวรัสโดยการใช้ Malwarebytes นะคะ อันนี้จะเป็น ตัวที่ฆ่าไวรัสที่ ตัวปกติไม่สามารถฆ่าได้นะคะ คือมันอยู่ในคอมพิวเตอร์ของเราแล้ว บางทีคอมพิวเตอร์ของคุณไม่ได้จับไว้นะคะ Malwarebytes นี่ก็คือจะสามารถฆ่าได้หมดเลย อย่างเช่น Adware อะไรอย่างเงี้ยค่ะ Trojan Horse นะคะ วิธีแรกที่ไปคือต้องไปที่ Internet Explorer ก่อนนะคะแล้วเราก็จะไปที่ Malwarebytes จริงนะคะ Malwarebytes malwarebytes.org นะคะโอเคคลิกตรงนี้ปุ๊บ เราก็จะดาวน์โหลดนะคะ ดาวน์โหลด free version ถ้าเกิดเราดาวน์โหลดนะคะ ไม่รู้ว่าจะไปทางนี้ไปหรือเปล่า มันจะมีตัวต้องซื้อกับตัวที่ฟรีนะคะ คอมชานิดนึงเพราะเปิดไว้หลายอย่าง คุณสามารถที่ไปดาวน์โหลดได้ที่ดาวเนี่ยเห็นไหมคะว่าเขียนว่า test spyware free นะคะ เราก็จะไปที่ CNET นะคะ CNET สามารถให้เราดาวน์โหลดได้ฟรีเลยนะคะ เราก็สามารถที่จะ ดูนะคะ Malwarebytes ตรงนี้นะคะ คลิกตรงนี้แป๊บหนึ่ง เราก็จะนะคะ ก็จะคือจะ keep ไว้นะคะแล้วเราก็ผ่าน process ก็คือคลิกต่อไปนะคะ ตั้งให้อยู่ในคอมพิวเตอร์ของเรา พอเสร็จแล้ว มันก็จะมีอยู่บนเดสก์ท็อปเหมือนกับตรงนี้นะคะ เขียนว่า Malwarebytes ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็คลิก double click เข้าไปนะคะ มันก็ถามว่าต้องการให้เข้าไปในคอมพิวเตอร์คุณหรือเปล่า ก็ตอบ yes ไปเลยนะคะ แล้วต่อไปมันก็คือมันก็จะอัปโหลดของมันเอง Malwarebytes ไม่ได้ automatic ที่จะอัปเดตของมันตัวเองมันได้ เราต้องอัปเดตให้มันทุกๆ ครั้งที่คุณต้องการที่จะดาวน์โหลด หรือว่าจะจับไวรัสนะคะ อันนี้มันคืออัปเดต อัปเดตวันนี้ check for update ตอนนี้มันอยู่ที่ 2 7925 นะคะ ลองดูว่ามันจะขึ้นมาสักเท่าไหร่ มันก็จะเปลี่ยนเวอร์ชันไปเรื่อยทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์มันจะเปลี่ยนไปเรื่อย ก็คือเขาก็จะแบบเพิ่มมาเรื่อยๆว่ามีไวรัสกี่ตัวกี่ตัวนะคะนี่เราก็ดาวน์โหลดแป๊บหนึ่ง นะคะ Malwarebytes really nice ตัวนี้ดีมากๆค่ะ ใช้ฟรีด้วย แล้วก็แบบ กำจัดไวรัสได้ในตัวของคุณ Malwarebytes Adware ทั้งหลายแหล่ที่คุณเปิดในอินเทอร์เน็ตนะคะ เสร็จแล้วนะคะ จาก 7925 มาเป็น 7959 เห็นไหมคะ เสร็จแล้วเราก็ไปนี่เลยค่ะ สแกน Full scan ก็คือจะสแกนทั้งคอมพิวเตอร์ของคุณจะใช้เวลานาน ขึ้นอยู่กับว่าคุณมี ข้อมูลมากเท่าไหน อาจเป็นถึง 24 ชั่วโมง อาจจะแค่ 3 ชั่วโมง ก็แล้วแต่เครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณ หรือคุณต้องการแบบว่าประมาณว่าอยากให้เสร็จเร็วๆ แบบว่าแล้วค่อยมาทำใหม่ทีนึง อยากจะรู้ว่ามีไวรัสแค่ไหน คุณก็สามารถทำ Quick Scan ได้ Quick Scan คือจะเร็วกว่าเดิมนิดนึง นะคะ ก็ปล่อยให้สแกนไปเรื่อยแล้วเวลามันเสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะเปิดดูได้ว่า มันจะบอกเลยนะคะว่ามีไวรัสเจอไวรัสหรือเปล่า แล้วเราก็สามารถเข้าไปเปิดตรงนี้ดูก็ได้ว่ามี quarantine ไหม quarantine หมายถึงว่ามีจับไว้สักกี่ตัวที่มันเป็นอันตรายกับคอมพิวเตอร์ของคุณนะคะ อันนี้มันไม่ติด คอมพิวเตอร์เปิดเยอะไปหน่อยนึง เปิดเยอะมากแบบนี้นะคะ เพราะว่า backup คอมพิวเตอร์ไว้ด้วย ทำหลายอย่าง นั่นแหละค่ะ นี่คือทั้งหมดนะคะ ก็คือคุณสามารถจะใช้ตัวนี้ได้ฟรีค่ะ แล้วก็แนะนำให้ใช้ตัวนี้นะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวยังไง ถ้ามีคำถามอะไรก็ถามมาละกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ